ทางฝั่งของเออ เอส เจ นะครับใช้เป็น Grakk Natalya มาจ้าคลิกแนกแล้วก็แวนนะครับ ส่วนสแน็คบอสนะครับก็ใช้เป็นมาลอดนะครับเป็นนิกดอเรียโบบาลอนแล้วก็มีหน้าครับ แม่แล้วดู Grakk ไอแบร์ครับ ยืนชิดกำแพงเลยฮะ ยืนล็อกโซนนิ่งครับคือดึงไม่ดึงไม่รู้ครับ แต่ล็อกใกล้เลยครับตรงนี้นั่นฮะดึงแล้วครับโอ้โห จับแยกหมดครับแยกมาหลอดดอเรียแยกทิ้งเลยครับ ก็มาจ้าสามหนึ่งอยู่นี่ครับเล่นไม่ไหวก็อันติ แล้วก็รอเพื่อนครับ เจ็ดสองครับ ห้านาทีครึ่ง การเงินนำหกพันครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ไม่ไหวแล้วฮะ ดูแก๊ก <laughs> ดูแก๊กไอแบร์ครับ โอ้เดินเข้าไปในบ้านแล้วครับนี่ฮะ โอ้สวัสดีครับเลยฮะ โอ้ หมดเลยครับหมดตี้เลยครับสิบสองต่อสองคิวครับ โอ้โห โอ้ พื้นที่รอบสิบหกทีมครับ ปรบมือต้อนรับ เอส เจ หน่อยแล้ว โอ้สองศูนย์ครับ ไม่เสียเกมให้สแน็คบอสเลยครับแม้แต่เกมเดียว line up ครับทางฝั่งทีมเอาให้ครับบิโลฟอเรนติโนลิเลน่าฮายาเตะ เพนนะครับ ส่วนเปซิโดก็เป็นไอรินะครับแอสติดแกร็ก เอลสุนาตายา ก็มันมีก๊อตด้วยนะครับก๊อตสิบห้าตัวแรกของรอบสามสิบสองทีมโอ้เทนเปิดเลยครับ แล้วก็ต้องเล่นแล้วครับแบบนี้ ไม่สนก๊อตแล้วครับ แลกทุกอย่างครับทุ่มทุกสิ่งครับตอนนี้ ทีมเอาให้ได้หรือเปล่า โอ้ จะพลาดเอาครับตรงนี้นั่นครับแอตติดตัวสุดท้ายครับ โอ้โห หมดตีครับ วอตคิวเลยครับ พังครับพินาศครับไปเฮซิโดครับ โอ้เสียเกมแน่ๆครับ ก็อย่างเร็วก็สิบวินาทีครับ เดี๋ยวดูครับพวกเขาจะปิดเลยครับ ทีมเอาให้เข้าไปแล้วครับ พวกเขาต้องการเข้ารอบครับถ้าปล่อยอย่างนี้ก็ ทีมบอกผมขอเข้ารอบได้ไหม โอ้ไม่ให้ปิดไม่ทันครับ เป้เกิดพอดีครับได้ เหมือนคืนชีพเลยครับ เหมือนคืนชีพเป้ซิโดเลยฮะ โอ้อย่างนี้ก็ โอ้ปิดไม่ทันก็เสร็จเขาเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเป้ปิดได้หรือเปล่าครับเป้ปิดสองครั้งแล้วปิดไม่ลงนะครับ ช่วงนี้ก็ต้อง ไปดูโรมมิ่งเลยครับ ต้องดูโรมมิ่งทั้งคู่เลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วฮะแล้วจะเล่นเทนครับ โอ้แล้วเปิดไฟเลยครับโอ้เรียบร้อยครับเสียเทนครับเสียโรมมิ่งครับ เสียโรมมิ่งทั้งคู่ครับเอาครับเกมนี้น่าจะถึง น่าจะถึงตับครับแบบนี้ แล้วก็ เอาครับเหลือฝั่งละสองครับ แอตติเข้าไปสับแล้วก็ เกิดอีกทีมีเอลสุ โอ้โหดูโอ้ เรียบร้อยเลยครับพี่บิม ไปซีโด้ครับผ่านเข้ารอบสิบหกทีมครับโอ้เกือบได้เหมือนกันทีม โอ้เสียดายครับ
น้องๆสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดนี้นะครับ